พี่ปุ้มเคยบอกว่าแมวอ่ะไม่ว่ามันจะสีไหนก็ได้ขอให้มันจับหนูได้ก็พอการที่เราเทรดนะครับไม่จำเป็นว่าเราต้องเทรดเหมือนโค้ชต้องมีท่าเทรดแบบนั้นต้องมีท่าเทรดเหมือนคนนี้จริงแล้วท่าเทรดไหนก็ได้ที่เหมาะกับสไตล์การเทรดของเราเทรดคู่ไหนก็ได้ time frame ไหนก็ได้ขอให้มันหาเงินได้ในตลาดเทรด forex ก็พอหลายคนถามว่าแล้วท่าเทรดเนี่ยมันจำเป็นจะต้องไปศึกษาจากคนที่เขาสำเร็จไหมหรือว่าต้องคิดขึ้นมาเองอันดับแรกก่อนเลยเราต้องดูว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราเนี่ยเป็นยังไงบางคนบอกว่าฉันทำงานประจำไม่มีเวลาเทรดตั้งกลางวันเลยเทรดได้แต่อเมริกาอย่างเดียวอ่ะฉะนั้นถ้าคุณมีเวลาเทรดตั้งแต่อเมริกาอย่างเดียวแล้วโค้ชที่คุณอยู่ด้วยเทรดแต่ตลาดกลางวันทีเนี้ยหน้าเทรดจะไม่เหมือนกันละเพราะพฤติกรรมของตลาดของราคาเนี่ยช่วงกลางวันกับช่วงอเมริกาเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันท่าเทรดคือท่าที่1เลยเหมาะกับพฤติกรรมการเทรดของคุณ2ก็คือเป็นท่าที่คุณใช้แล้วถนัดฝึกฝนจนชำนาญไม่ใช่ท่าที่ชอบนะพี่ปุ้ม
ไม่ใช่ท่าที่ชอบ
ไม่ได้ชอบ
บางครั้งท่าที่เราชอบรู้สึกว่ามันดีมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ท่าไหนก็ได้ที่มันทำกำไรได้สำคัญที่สุดคือไม่ใช่แค่ทำกำไรแต่ต้องทำได้แบบสม่ำเสมอ
ใช่อันนี้สำคัญ
ถูก
บางทีโอ้ยเทรดวันเนี้ยใช้ท่าเนี้ยโอ้ยบวกเยอะเลยเอาหน้าเทรดตัวเองทิ้งหมดเลยใช้ท่านี้อยู่ท่าเดียวเทรดไป3วันเหลวทีนี้ใช้ท่าเทรดเดิมความมั่นใจหายไปแล้ว
ใช่ อย่างที่เปาบอกแมวสีอะไรก็ได้ จับหนูได้เขาบอกเทรดเดอร์จะเทรดท่าไหนก็ได้ขอแค่ทำกำไรได้ และทำได้แบบสม่ำเสมอก็พอเพราะฉะนั้นอยู่ที่การฝึกฝนและหาท่าเทรดเป็นของตัวเอง